ร่วมยินดี เชา COCKTAIL ได้เป็น Official Artist ของ Strandberg กีตาร์สัญชาติสวีเดน รังสรรค์เมโลดี้ผ่านเพลงฮิตมากมาย เรามักจะได้เห็น เชา โซโล่ Strandberg กีตาร์คู่ใจปรากฏอยู่ในทุกโชว์มาหลายปีด้วยรูปลักษณ์กีตาร์หัวตัดดีไซน์ทันสมัยมีเอกลักษณ์ พร้อมกับชั้นเชิงการเล่นเฉพาะตัวของเชาทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับนักดนตรีหลายๆคน ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ทาง Strandberg กีตาร์ได้ประกาศต้อนรับเชา COCKTAIL เป็น Official Artist ของแบรนด์อย่างเป็นทางการ ขอแสดงความยินดีกับเชา COCKTAIL ด้วยอีกครั้งแล้วเตรียมไปฟังโซโล่สดๆของเชากันได้ในคอนเสิร์ต COCKTAIL Ever Live และ COCKTAIL 77 Ever Tour ตลอดทั้งปีนี้ COCKTAIL อังกฤษ COCKTAIL เป็นวงดนตรีสัญชาติไทย จากกรุงเทพมหานคร ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2545 เป็นศิลปินแนวดนตรีคลาสสิกป๊อปร็อก โดยมีต้นกำเนิดจากการรวมวงดนตรีหลายๆ วงในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ในระดับมัธยมปลายมาออกจำหน่ายอัลบั้ม โดยมีชื่อว่า COCKTAIL จึงใช้ชื่อนี้ในการแสดงดนตรีเรื่อยมา โดย COCKTAIL มีผลงานอัลบั้ม เพลงวางจำหน่ายทั้งสิ้น 9 อัลบั้ม 3 EP รวมมากกว่า 100 บทเพลงตั้งแต่ปี พ.ศ. 2545 ถึง 2567 จนกระทั่งยุบวงในวันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2568 เมื่อวันที่ 29 มกราคม พ.ศ. 2567 โอมได้ออกแถลงการระบุว่าวง COCKTAIL จะยุบวงภายในปี พ.ศ. 2568 และโอมจะยุติการเป็นนักร้องในคราวเดียวกัน โดยได้มีการเตรียมตัวในการยุบวงมาก่อนหน้านั้นแล้วเป็นเวลาหลายปี เช่น การจัดเตรียมกองทุนของวงการจัดสรรผลประโยชน์ต่างๆ รวมถึงสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา และการแถลงยุบวงนี้ได้แถลงล่วงหน้าเป็นระยะเวลา 2 ปี เนื่องจากเป็นระยะเวลาที่เหมาะสมในการอำลาแฟนเพลง ในแถลงการฉบับเดียวกันได้มีการประกาศเส้นเวลากิจกรรมก่อนยุบวงเบื้องต้นว่าในปี พ.ศ. 2567 จะมีการจัดคอนเสิร์ตพิเศษในเดือนพฤษภาคม และจะขึ้นแสดงในงานจ้างที่รับไว้ รวมถึงเทศกาลดนตรีต่างๆ เป็นปีสุดท้าย จากนั้นในปี พ.ศ. 2568 COCKTAIL จะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งสุดท้ายและทัวร์คอนเสิร์ตอำลาแฟนเพลงทั่วประเทศ ก่อนที่ต่อมาจะประกาศรายละเอียดเส้นเวลาของกิจกรรมทั้งหมดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 และต่อมามีการประกาศกำหนดการออกมาดังนี้ คอนเสิร์ตรูปแบบพบปะทักทายแบบโต้ตอบในชื่อ COCKTAIL ข้อสอบโดยให้แฟนเพลงร่วมกันทำข้อสอบเพื่อออกแบบรายชื่อ เพลงให้วงเล่นโดยไม่ซ้ำกันในแต่ละรอบ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 4 5 9-12 16-19 23-26 30 และวันที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ.
2567 ณ Lido Connect สตูดิโออัลบั้ม Your Ever อัลบั้มชุดสุดท้ายของวงและเป็นอัลบั้มเดียวที่มีสมาชิกวงทั้งหมด 6 คน โดยมีสมาชิกที่เพิ่มเข้ามาคือวิวัฒน์ สว่างวันรัตน์ในตำแหน่งกีตาร์ริทึมและชรันตันทนันในตำแหน่งเปียโนซึ่งเล่น backup ให้กับวงอยู่แต่เดิม มีเพลงทั้งหมด 11 เพลง แบ่งเป็นเพลงใหม่ 7 เพลงและเพลงที่ยังมิได้บรรจุในอัลบั้มใดๆอีก 4 เพลงโดยเผยแพร่อัลบั้มเต็มเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2567 และมีกิจกรรมเปิดอัลบั้มเป็นนิทรรศการ COCKTAIL Your Ever LIFETIME Exhibition จัดขึ้นในช่วงวันที่ 1-21 กันยายน พ.ศ. 2567 ที่ RCB Galleria 1 และ 2 ชั้น 2 River City